สวัสดีค่ะ Vlog with Twin SHER นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่รวมเกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆทำกันที่บ้านหรือว่าออกไปทำข้างนอกเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้ทำมาเป็นคลิปยาวๆให้ ก็จะเอามารวมกันในคลิปนี้ค่ะ
<laughs> เต็มหัวเลย เต็มหัวเชอรินเลย ครับเบาๆลูกเบาๆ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 ค่ะ
เบา เบา
เบาๆค่ะเชอเชอปันโอ้ทำเบาๆเชอรินเจ็บ ขอบคุณนะคะ โอ้โห อ้าว ว้าว <laughs>
มื้อเย็นวันนี้นะคะ เด็กๆกินแกงจืดมะระหมูสับนะคะ
อายุฝั่ง
ไข่เจียวแล้วก็ผัดผักบุ้งกันค่ะ
อันนี้ของเชลิน
อันนี้อะไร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 
อันนี้
ข้าวของเชอริน
แต่อุ้มมันไหม
ข้าวผัดผักบุ้งกับไข่เจียว ขอบคุณค่ะ
เนี่ยแต่อุ้มไอ้หมามี
เอ้ย เปิดกล้องเองได้
ประยุฝั่งมา
ตากิโอโตะ
โยเกิร์ต
ตากิโอโตะมามี
วัว วัว
วัวกิโอโตะ
อ่า อร่อยไหมคะ
ฮึ
เชอรินอร่อยไหมคะ
ฮึ ฮึอร่อยอร่อย
<laughs> อารมณ์ดี ชอบไหม
ตะกี้ตะกี้ก็ตัวแอะ
อืม
แต่ไม่มาตรงนี้ตรงนี้แต่ไม่มา
ใครไม่มา
อืมพี่เต่าพี่เต่าพี่เต่าอืมพี่เต่า พี่โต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 
ไม่ได้อยู่ที่มามีแล้วลูก อยู่ที่น้องอ่ะ ไปกินไปกินที่น้องไปเร็ว ไปพี่ท่อนไปเร็ว
พี่เตา น้าเอา น้าเอาตัวนี้ตัวนี้แมว พี่โตเอา มา กิ๊กกิ๊กไม่ใช่เหรอ จะไอพี่โต พี่โต อ่ะไอหมก อืมอืม แม่โม แม่โม แม่
ลูกใจเย็นๆสิลูก พี่ต้นเขาค่อยๆกินอยู่
อืมอืมอืม อ่ะอ่ะ แม่
เชอรินป้อนหน่อยค่ะ
นาโอบิโตอินาโอบิโตนาโอ นาโอนาโอโตโตโต อืม บิโตอินาโอ นาโอ
ลูกใจเย็นๆ ลูกถือเฉยๆ
บิกิ
ไม่งั้นพี่คอลลินตกใจลูก
พี่ไปก็ไม่ตกใจ
ไพทอนไม่ตกใจ ไพทอนเก่งแล้ว
บิโตอิไม่ตกใจ
ไม่หรอ
อืมอืมอืมไอหมไอหม นี่ไอไม่หม
ลูกถือนิ่งๆ เชอรินถือนิ่งๆอ้าวป้อน่พี่คอลลินสิลูก
นี
เชอริน ถือนิ่งๆ อืม ให้พี่คอลลินเขาเลีย
อืมอืม อืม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 ไอหมอืมอืม โอ้
อืม
อืมอืม โอ้ยกระตา ไปดูอยู่ไหน
ไปแล้วหนีไปแล้ว
หนีไปก็พอแล้ว
หนีไปข้างบนแล้ว
หนีไปไหน
หนีไปข้างบนแล้วค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลงมานี่
ตาแอตาอยู่
ทะเลเหรอ ทะเลก็คือน้ำ น้ำเค็มๆ
น่าจะจะมีอะไรอยู่นี้ด้วย
มีปลา
ไปนะ
เรียกสิบเจ็ด
ไปนะ
อืม แล้วปลานั่งลง
แล้วก็จับจับ
โอ้โห ก้าวลงมาเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย
ไง
อะไรอ่ะ เขาไว้ให้ปีนปีนแหละ เออ ขึ้นไปยืนได้ไหม ไหนจะปาลองขึ้นไปสิ จ๊ะเอ๋ โอ้ยขึ้นเองได้ด้วยเหรอ เชลินขึ้นอันนี้ไหม ห่วงเอาไว้รอดลูก
อาจับ เป็นหัวยัง
อ่า <laughs>
เออจับ มาแล้ว
เออ อย่าปล่อยเชลิน อย่าปล่อยมือแบบนี้ลูก
เชลินปล่อยไม่ได้เชลินต้องรอให้หยุดก่อน จะนั่งเหรอ
จะนั่งก็ต้องให้หยุดก่อนถึงจะนั่งได้ จะปันปะ
เบาๆเบาๆเบาๆป๊าป๊าจับไว้ป๊าป๊าจับไว้ เจอปาน
ทำไมชอบแกล้งอะฮะ
เออ
E I M E I M I D D แต่ตัว แต่ตัว อ่าอ่าปะอืม อ่าน่าจะตัว น่าจะตัว จะปะเอาไปตัว โอเค นั่นนั่นแบบนี้ นั่นคือดีนั่นจะจะมาแต่ไม่เอาแต่
Be careful.
ลงแม่
ป๊าป๊า